ฉันรักประเทศไทยเพราะราคาไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงวันหยุด สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ST Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ ประเทศไทยถือเป็นทัวร์ระดับชาติของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามในช่วงฤดูร้อน ทัวร์ไทยเต็มถึงเดือนสิงหาคม ที่มีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมองว่านี่เป็นทัวร์ระดับชาติ ที่หลายคนเลือกไปต่างประเทศเป็นครั้งแรก เหงียนเฟืองเอียน อายุ สามสิบห้า ปี เพิ่งโอนเงินทัวร์ที่เหลือให้บริษัทท่องเที่ยวทันเวลา เพื่อเดินทางมาเยือนประเทศไทยในต้นเดือนกรกฎาคม พร้อมกับสามีและลูกสาววัย เก้า ขวบ นักท่องเที่ยวสาวนครโฮจิมินห์เลือกทัวร์กรุงเทพพัทยา เพื่อให้ลูกเธอได้เที่ยวต่างประเทศและเล่นน้ำที่ชายหาด รองผู้อำนวยการบริษัทท่องเที่ยวเวียดเทเวลกล่าวว่าจำนวนนักท่องเที่ยวขาออก นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่เดินทางไปต่างประเทศในช่วงฤดูร้อนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม บริษัทรับผู้เข้าชมเกือบ เก้าพัน คน ประเทศไทยเพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ซี อี โอ เลอมินชวนแห่งกรุ๊ปทัวร์กล่าวว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่จองทัวร์มายังประเทศไทยในช่วงฤดูร้อนมักจะเพิ่มขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโอกาสอื่นๆของปี ในเดือนกรกฎาคมกรุ๊ปทัวร์มี เจ็ดสิบ กลุ่มไปประเทศไทย แต่ละกลุ่มมีแขก ยี่สิบห้า คน ในแต่ละปีบริษัทจะนำกลุ่มนักท่องเที่ยวประมาณ หกร้อย กลุ่มมายังประเทศไทย จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่ซื้อทัวร์ทั้งหมด โดยทัวร์ที่ถูกเลือกมากที่สุดคือกรุงเทพพัทยา ห้า วัน สี่ คืน ราคาทัวร์กรุงเทพพัทยาในตลาดมีตั้งแต่ ห้าจุดเก้า ถึง เก้าจุดเก้า ล้านดอง ขึ้นอยู่กับบริษัทและตารางเวลา คณะทัวร์ สถานที่ต้นทาง และสายการบิน แขกส่วนใหญ่ชอบบินกับสายการบินแห่งชาติ และมีอิสระที่จะโหลดสัมภาระของตน หัวหน้าแผนกสื่อสารของฟามิโก้เลสทัวร์กล่าวว่า ประเทศไทยได้รับการขนานนามว่าเป็นทัวร์ระดับชาติโดยนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม โดยมักจะอยู่ในอันดับต้นๆของจุดหมายปลายทางระหว่างประเทศที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามชื่นชอบ ประเทศไทยไม่เพียงแต่ฤดูร้อนเท่านั้น ยังมีสี่ฤดูของปี นางเวกล่าวว่า ฟามิโก้เลสทัวร์ส่งแขกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนมายังประเทศไทย ในช่วงฤดูร้อน ในเดือนกรกฎาคม จำนวนผู้มาเยือนประเทศไทยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ตลาดต่างประเทศในปีนี้เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากราคาทัวร์ต่างประเทศเทียบเท่าในประเทศหรือต่ำกว่า ปัจจุบันประเทศไทยตอบสนององค์ประกอบความบันเทิงของชาวเวียดนามอย่างเต็มที่ จุดเช็คอิน การใช้ชีวิตเสมือนจริง ความบันเทิง อาหาร แหล่งช้อปปิ้ง และเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้เวียดนามไทยยังมีเที่ยวบินที่สะดวกและขั้นตอนง่ายๆ เพียงใช้หนังสือเดินทางเท่านั้น งานสื่อสารการท่องเที่ยวของรัฐบาลไทยยังดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามจำนวนมาก นโยบายสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำหรับบริษัทท่องเที่ยวเวียดนามได้รับการจัดอันดับว่าดีมาก ช่วยให้ราคาทัวร์อยู่ในระดับที่เหมาะสม ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ ในเดือนกรกฎาคม ฟามิโก้เลสทัวร์มีทัวร์ประเทศไทยเต็มรูปแบบ นอกจากกรุงเทพพัทยาแล้ว พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต ห้า วัน สี่ คืน ราคา เจ็ดจุดเก้า ล้านดอง ยังเป็นทัวร์ที่ถูกจองสูงอีกด้วย นางสาวฮวางอธิบายว่าเหตุใดประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายปลายทางระดับชาติของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม นอกจากเที่ยวบินที่ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอันสั้นแล้ว ทั้งสองประเทศยังมีวัฒนธรรมและการทำอาหารที่คล้ายคลึงกันอีกด้วย ซึ่งช่วยให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ผสมผสานและเพลิดเพลินได้อย่างง่ายดาย เมื่อเปรียบเทียบกับจุดหมายปลายทางต่างประเทศอื่นๆ ประเทศไทยมีบริการและอาหารในราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งเหมาะสมกับงบประมาณของลูกค้าชาวเวียดนาม สายการบินและบริษัทท่องเที่ยวของไทยมักออกโปรโมชั่นที่น่าสนใจ นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีตารางทัวร์ที่น่าสนใจ บริการที่หลากหลาย เช่น รถรับส่งสนามบินโรงแรม ตั๋วเที่ยวชมสถานที่นอกเหนือจากแพ็กเกจทัวร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวระบุว่า ความเห็นอกเห็นใจของชาวเวียดนามต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศนี้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับต้นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวียดนามเป็นตลาดหนึ่งที่ส่งนักท่องเที่ยวมายังประเทศไทยมากที่สุด ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า ในช่วง ห้า เดือนแรกของปี มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเกือบ สี่แสน คน เดินทางมายังประเทศไทย ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน จำนวนนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามทะลุ หนึ่งแสน คน ซึ่งตามหลังบางประเทศในเอเชีย เช่น จีน มาเลเซีย เกาหลีใต้ และลาว เพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยว บริษัทท่องเที่ยวยังได้ปรับปรุงทัวร์แบบดั้งเดิม ด้วยการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และแผนการเดินทางนอกจากทัวร์แบบเดิมๆแล้ว นักท่องเที่ยวยังมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย เช่น สำรวจกุหลาบเหนือของประเทศไทย เชียงใหม่ เชียงราย สี่ วัน ราคาประมาณ สิบสาม ล้านดอง สำรวจสองประเทศ ลาวไทย เวียงจันทน์ อุดร ปากซัน ห้า วัน ราคาเกือบ เจ็ดจุดห้า ล้านดอง เนื่องจากราคาทัวร์คงที่และสมเหตุสมผล กำหนดการเดินทางจึงน่าดึงดูด ระยะเวลาไม่สั้นหรือยาวเกินไป ทัวร์ที่ออกเดินทางตั้งแต่ฤดูร้อนถึงเดือนสิงหาคม ของบริษัทท่องเที่ยวหลายแห่งส่วนใหญ่จะเต็ม การเดินทางมาประเทศไทยยังคงเป็นเทรนด์ยอดนิยมสำหรับคนเวียดนาม ลูกค้าหลายท่านจองทัวร์ไปไทย เดือนสิงหาคมยังคงเป็นเดือนที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุด เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดูบ้างครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็กล่าวไว้ว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของการท่องเที่ยวในประเทศไทย เนื่องจากบริการด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดในประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากวันหยุดสำคัญในการขึ้นราคา ทำให้ผู้ที่มีงบประมาณจำกัดยังสามารถเพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ ฉันเพิ่งกลับมากรุงเทพเพื่อท่องเที่ยว สิบ วันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ไทย นี่เป็นการกลับมาครั้งแรกของฉัน หลังจากที่ต้องหยุดไปหลายปี เนื่องจากการระบาดโควิด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมเคยไปเที่ยวภาคใต้ของประเทศไทยหลายครั้งแล้ว และมักจะแวะไปเที่ยวเกาะพะงันสุราษฎร์ธานี อ่าวไทย เพราะมีผู้คนที่เป็นมิตร และชอบนักท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คนไทยมีช่องทางดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลากหลาย ขอยกตัวอย่างที่ชัดเจน คนที่มีเงินมากหรือเงินน้อย สามารถเดินทางไปประเทศไทยได้ในทุกฤดูกาลของปี แม้กระทั่งช่วงวันหยุด เหตุผลก็คือในประเทศไทยนั้น คุณค่าหลักของการท่องเที่ยวยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ บริการของพวกเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์หรือวันหยุดเพื่อขึ้นราคาอย่างมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวไทย ทำให้มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมา และพบว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากกลับไปเมืองไทยอีกหลายๆ ครั้ง ถึงแม้จะได้ไปเกือบทุกประเทศแล้วก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้การท่องเที่ยวเวียดนามจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้ด้วยวิธีนี้เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในประเทศไทยพวกเขาทำการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ และมีระเบียบวิธีคุ้มค่ากับการเรียนรู้มาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เป็นเรื่องน่าเศร้าเมื่อเราพ่ายแพ้ให้กับประเทศไทยในแง่ของการท่องเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า เที่ยวต่างประเทศถูกกว่า แต่คุณภาพการบริการดีกว่า สิบ เท่า คำพูดนี้จะกลายเป็นเรื่องจริงในไม่ช้า ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ